สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบอนสีบ้านสวนสุวิมลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ มีไม้มาแบ่งปันเพื่อนๆที่ 120 ต้นนะคะ ไม้ก็มี 3 ราคา มี 69 บาท 79 บาท แล้วก็ไม้ด่างไม้แร่ที่ค่อนข้างจะหายากหน่อยเนาะก็ราคา 100 บาทนะคะ ซึ่งวันนี้ไม้ราคา 100 บาทนะคะ มีมาแบ่งจำนวน 1 ถาด 12 ต้นเนาะไม้ช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนเริ่มเข้าฤดูหนาวแล้วบางอย่างก็รู้สึกจะโตช้านะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ไม้ของเราเนาะเริ่มต้นค่าส่งของเรายังเป็นเหมาเหมาเหมือนเดิมนะคะ50 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกการจัดส่งได้ว่าจะเป็นจัดส่งแบบโอนหรือว่าปลายทางนะคะ เราไม่ได้บวกค่าจัดส่งเพิ่มเนาะแล้วก็พิกัดสวนเราตั้งอยู่จังหวัดพิจิตรนะคะ อยู่อำเภอโพประทับช้าง ท่านใดอยู่ในละแวกใกล้เคียง อยากจะแวะเวียนมาเยี่ยมชมที่หน้าสวนก็มาได้นะคะโทรมาบอกกล่าวกันก่อนนะคะสำหรับเบอร์โทรของเรานะคะ 0964253136 นะคะ เบอร์โทรช่องทางการสั่งซื้อนะคะ 0964253136 นะคะ โทรเข้ามาได้หรือทักเข้ามาทางเพจก็ได้นะคะ ชื่อเพจว่าบอนสีบ้านสวนสุวิมลนะคะ ท่านใดสะดวกสแกน QR code เพิ่มเพื่อนทางไลน์ค่ะก็ทักกันเข้ามาได้เลย ขอดูรูปหรือว่าขอดูสายพันธุ์ต่างๆ ก็ได้นะคะ วันนี้นะคะอาจจะมีถ้าท่านใดมีสายพันธุ์ในใจที่อยากสอบถามเนาะก็โทรเข้ามาได้นะคะ ว่ามีสายพันธุ์นั้นไหมสายพันธุ์นี้ไหมนะคะ นอกเหนือจากที่แม่ค้าเอามาลงคลิปเนาะบางทีมันขายทุกวันเกือบทุกวันแม่ค้าก็ไม่ค่อยรู้ว่าลูกค้าสนใจตัวไหนหรืออยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมเนาะถ้าลูกค้ามีสายพันธุ์อื่น ๆ ในใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าแม่ค้ามีแล้วก็มันถูกใจกันก็ซื้อขายกันได้เนาะโอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้มาเริ่มต้นกันที่ไม้ราคา 69 บาทก่อนนะคะสำหรับ 69 บาทวันนี้มีทั้งหมด 7 ถาดนะคะ ก็จะมีอย่างเช่นต้นนี้นะคะแม่ค้าคัดไซส์ใหญ่ ๆ มาก่อนนะ ตัวนี้คือภูพิงนะคะ เวลากัดสีสุดแล้วก็เนี่ยค่ะ ชมพูเข้มได้ขนาดนี้เลยนะคะ ภูพิมเป็นไม้ป้ายนะคะ เป็นไม้พื้นชมพูป้ายชมพูเข้มนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เนาะชื่อภูพิงนะคะ ไม้ต้นนี้ก็สวยนะคะ ไซส์ก็เนี่ยค่ะ ไซส์ก็กำลังส่งเลยเนาะราคาอยู่ที่69 บาทนะคะ ถาดนี้นะคะ ต้นที่ 1ภูพิงนะคะ ต้นที่ 2 เป็นไม้แยกหน่อนะคะ เป็นเท้าพันตา ต้นนี้ไม่น่าจะใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแม่ค้าขอดูก่อนเป็นพญาพันวางแผงป้ายนะคะแผงป้ายเขียวนะคะนี่นะคะป้ายเขียวนะคะราคา69 บาทเนาะ ถัดมาก็เป็นพญาชาละวันนะคะพญาชาละวันตัวนี้กัดสีแล้วนะคะเพื่อนๆกัดสีแล้วก็เม็ดเข้ามาครบแล้วนะคะต้นนี้ฟอร์มสวยพญาชาละวันราคาอยู่ที่69 บาทเนาะต้นต่อมานะคะตัวนี้เป็นถนนนะคะราชดำเนินนะคะขึ้นเม็ดแล้วนะคะขึ้นเม็ดแล้วนะเพื่อนๆเอาไปเลี้ยงฟอร์มต่ออีกหน่อยนึงเพื่อให้เขาได้ป้ายนะคะ ต้นต่อไปนะคะตัวนี้ก็เป็นไม้เก่านะคะไม้เก่าสีสวยๆใบใหญ่ๆนะคะเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูหน้าใบนี่นะคะหน้าใบนะคะเสน่ห์ของเขาคือหูใบเขาจะใหญ่กว่ากันข้างหนึ่งค่ะอย่างเงี้ยค่ะแล้วปลายใบเขาจะเลี้ยวตวัดนะคะตัวนี้นะคะเวลาเขาแก่เต็มที่ปลายใบเขาก็จะเริ่มเลี้ยวตวัดนะคะ นี่นะคะ ต้นต่อไปนะคะเป็นไม้แยกหน่อนะคะเป็นอินทรรังสรรค์แยกหน่อนะคะเนี่ยค่ะกัดลายมาเลยกัดสีสวยมาเลยนะคะไม้แยกหน่อก็ ต้นมันก็จะกัดสีมาตั้งแต่ตอนแรกเลยเนาะสำหรับอินทรรังสรรค์นะคะต้นต่อมาเป็นเท้าจันทชนนะคะเท้าจันทชนก็จะเป็นไม้ชมพูเนาะป้ายชมพูตัวนี้ก็ป้ายกลางใบมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ถัดไปเป็นพระธาตุพนมนะคะผ่าจากแม่ด่างสวยที่เอาลง รุ่นแรกก็ที่เอาลงคลิปก่อนนะคะที่ด่างฮาร์ปเลยตัวนี้เพื่อนๆต้องเอาไปลุ้นต่อนะคะว่าเขาโตขึ้นมาเขาจะด่างไหมเพราะว่าไอตัวพระธาตุพนมเนี่ยค่ะเขาเป็นไม้ที่ส่วนใหญ่จะไปด่างตอนโตเนาะ ต้นต่อมาเป็นแววมายุรานะคะหน้านี้แววมายุราสวยเขาจะกัดสีสวยนะคะชมพูเขียวเนาะนี่นะคะแววมายุราตัวนี้ก็สวยมาเลยนะคะแววมายุรา ต่อมาเป็นฟอร์มกอนะคะตัวนี้เป็นฟอร์มกอนะคะเรือนขวัญนะคะเรือนขวัญไม้สีหวานๆเหลืองชมพูนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นออกเหลืองๆป้ายๆด้วยราคา69เนาะ ถัดมาเป็นศิลาหุ้มทองค่ะใครชอบหน้าหวานๆอย่างนี้นะคะก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะคะมีต้นเดียวสำหรับศิลาหุ้มทองแผงนะคะตัวนี้เขาเรียกหน้าแผงนะคะคือเขาจะมีพื้นออกสีขาวคล้ายๆกับบางใหญ่แล้วเขาก็จะมีป้ายสีน้ำตาลแดงทับนะคะ นี่นะคะ ต้นต่อมาอีกต้นหนึ่งต้นนี้แม่ค้าก็ชอบเป็นทวีทรัพย์แผงค่ะ สีเขาจะออกนวลๆเขียวๆเม็ดใหญ่ๆอะค่ะนี่นะคะแล้วก็ชื่อมงคลด้วยทวีทรัพย์แผงเนาะเดี๋ยวเรามาดูที่ถาดนี้กันบ้างนะคะถาดนี้ก็จะมีไม้นะคะจะมีไม้อย่างเช่นว่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นกบในเครื่องปั่นตัวนี้เป็นหน้าติดด่างแล้วนะคะหน้ากัดด่างแล้วเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นมัคควานลังสรรค์มัคควานลังสรรค์ต้นนี้ก็คือป้ายครึ่งใบฮาร์ปมาเลยเนาะแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะยอดมงกุฎที่กัดสีแล้วก็ฟอร์มกำลังส่งเลยเนี่ยค่ะ กัดสีสวยแล้วด้วยนะคะยอดมงกุฎนะคะ คลิปที่แล้วมีลูกค้าอยากได้ไปทำฟอร์มกอนะคะไม่รู้ว่าได้ที่ไหนหรือยังเนาะวันนี้เอามาแบ่งประมาณ 3-4 ต้นแม่ค้าคัดเฉพาะต้นที่มันใหญ่แล้วก็สวยมาก่อนนะคะ ต้นถัดมาจะเป็นฤาษีโคบุตรนะคะฤาษีโคบุตรเนาะ69 บาทนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะเป็นไม้แยกหน่อมันจะคล้ายกันกับนางไหมนะคะแต่แม่ค้าแยกมาจากนครเขื่อนขันนะคะดูใบเนาะคราวนี้ไม้พวกนี้มันสามารถที่จะแผงหากันไปมาได้นะคะเพื่อนๆก็ต้องไปดูว่าถ้าเขาโตเต็มที่เต็มฟอร์มเนี่ยกระดูกเขาแดงไหมถ้าเขากระดูกเขาแดงเนี่ยเขาอาจจะเป็นนางไหมแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะยังเป็นนครเขื่อนขันอยู่นะ นี่ก็เป็น ยอดมงกุฎอีกต้นหนึ่งนะคะยอดมงกุฎมันเป็นไม้ที่โครงสร้างมันดีค่ะเพื่อนๆใครที่จะทำลูกไม้เนี่ยลองเอายอดมงกุฎไปผสมดูนะคะแม่ค้าก็ได้สวยๆจากยอดมงกุฎมาหลายต้นแล้วเนาะ ถัดมาตัวนี้นะคะเป็น มณีมรกตนะคะมณีมรกตเนาะตัวนี้ก็จะออกเขียวด่างขาวทองนะคะตัวนี้นะมณีมรกตนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นลูกสุดปรารถนานะคะ ซึ่งกัดสีสวยแล้วนะคะราคา69 บาทนะคะกัดจุดกัดเม็ดแล้วเนาะ มีอยู่2ต้นค่ะเพื่อนๆนี่ต้นหนึ่งโอ้โหกัดเม็ดซะสวยเลยนี่นะคะ ต้นต่อมานะคะตัวนี้นะคะเป็นลูกไม้เป็นลูกของม้าแก้วจะได้ฟอร์มเหมือนม้าแก้วมาเลยเพียงแค่ว่าสีจะออกชมพูม่วงนะคะตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นลูกไม้เหมือนกันค่ะมันเป็นลูกไม้ที่กัดสีเหมือนองคุลีมานนะคะมันเป็นลูกขององคุลีมานนั่นแหละแต่ว่าตัวผสมมาน่าจะเป็น ดูลักษณะทรงโครงสร้างมันเหมือนทองประกายแสดค่ะเพื่อนๆใครชอบไม้ดุดุไม้กัดสีก้านดำๆแข็งๆก็แม่ค้าแนะนำนะคะตัวนี้นะแล้วก็ต้นถัดมานะคะจะเป็นพิษณุโลกเห็นมีลูกค้าหลายท่านทักถามเข้ามานะคะพิษณุโลกเนาะตัวนี้นะคะ ถ้า ลูกค้าใจเย็นรอเลี้ยงได้สักปีหนึ่งอะค่ะเขาจะมีป้ายมีด่างเหมือนที่เขาโฆษณาหรือว่าลงกันในทางช่องทาง Facebook กันนะคะตัวนี้ อ่ะ ต้นถัดมานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูถาดนี้กันมั่งเนาะถาดนี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีตัวนี้นะคะ เงินแสนเนาะเงินแสนป้ายเขียวนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสาวาลินนะคะสีมาแล้วชมพูมาแล้วนะคะชมพูมาแล้วป้ายมาแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็น เทพสายลุงด่างนะเพื่อนๆอันนี้ก็69เนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นพรพระล่วงหน้าเดิมนะคะ พรพระล่วงหน้าเดิมเนาะ69 บาทนะคะแล้วก็ตัวนี้ตะเคียนทองนะคะแข้งอยู่ครบนะคะเพื่อนๆตะเคียนทองนะคะ เทพสถิตหน้าสวยๆอย่างนี้นะคะลูกค้าหลายท่านชอบไม้ตัวนี้มันเป็นไม้เหลืองแสดแล้วก็เป็นไม้กาบค่ะฟอร์มกาบเขาแข็งแรงดีแล้วก็กาบดกด้วยนะ ต้นถัดมานะคะตัวนี้นะคะเป็นสุดปรารถนาเนาะสุดปรารถนา แล้วก็จะมีสวยๆนะคะศิลาหุ้มทองฟอร์มสวยๆแล้วก็ติดด่างนะ ราคา69อีกนะคะใครชอบศิลาหุ้มทองเนาะมี ทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์กัดด่างแล้วเนาะพร มณีนะคะหน้านี้สวยเลยตัวนี้นะคะเม็ดแจ่มเลยมีตัวนี้ นางผีเสื้อสมุทรนะคะกัดชมพูแล้วนะคะไม้ตัวนี้ออกชมพูม่วงๆนะคะ หน้าหนาวค่ะไม้พวกนี้สวยนะคะดูเม็ดเขามีนางสุชาดาเนาะนางสุชาดา นี่นะคะตับรามเกียรติ์ เดี๋ยวเรามาดูอีกถาดหนึ่งเนาะ วันนี้มีหลายถาดอยู่นะคะไม้69เนาะ ถาดนี้ก็จะเป็นพวก ไม้กัดสีแล้วก็มีไม้ด่างบ้างตัวนี้เป็น พรเจ้าสัวด่างนะคะพรเจ้าสัวด่างนะ69นะคะ มี นายทองเหม็นนะคะ69 บาท นกสุดแสวงตัวนี้สวยตัวนี้เหมาะกับไม้ที่เหมือนแบบว่าค่อนข้างจะทนแดดหน่อยเนาะถ้าบ้านใครที่แบบว่าไม่มีสแลนเอาไว้ปลูกในร่มไม้แบบโดนแดดบ้างอะไรบ้างค่ะนกสุดแสวงอ่ะมันจะสวยเพราะว่าโตขึ้นมันก็จะเปลี่ยนสีนะคะแล้วก็ตรงกลางจะเป็นสีชมพูหมดเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแววมยุราอีกต้นหนึ่งนะคะ สวยนะคะไม้ตัวนี้ ลักษณะเด่นของเขาก็คือว่าเวลาเขาโตเต็มที่ใบเขาจะออกห่อๆแต่จะห่อม้วนลงนะคะแล้วก็มีป้ายเขียวตัวนี้เนาะ แววมายุรา นี่ก็เป็นแววมายุราเหมือนกันอู้วันนี้แววมายุราสวย เนี่ยค่ะตัวนี้ป้ายเขียวมาแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็มีต้นหนึ่งนี่ สรุปคือวันนี้เรามีแววมายุราทั้งหมด4ต้นนะคะกัดสีกัดหน้าลายแล้วนะคะ ถัดไปนะคะเป็นเทวกรรมลังลักนะคะเคยเอาต้นใหญ่ให้เพื่อนๆดูแล้วเพื่อนๆหลายท่านทักมาว่าอยากจะได้ตัวเดิมเพราะว่าเวลาเขากัดสีเขาจะกัดสีแดงกระดูกเขียวคล้ายๆกันกับตัว สีเบญจรงค์ นะคะแต่อันนี้เขาเริ่มกัดแดงมาแล้วนะคะนี่นะคะเพื่อนๆเอาไปต่อได้เลยพวกนี้ชอบแดดนะคะชอบแดด แล้วก็ตัวนี้นะคะ สองฝั่งโขงเนาะสองฝั่งโขงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น เวทกุมารนะคะเวทกุมารมีมงคลสยามแต่ยังไม่ป้ายเพื่อนๆไปลุ้นต่อเอาเนาะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นมนต์สวรรค์หน้าสวยค่ะมนต์สวรรค์หน้าสวยมีอยู่2ต้นอีกต้นหนึ่งก็จะต้นใหญ่กว่านี้เนาะ อุ้ยเดี๋ยวนะคะถัดมาจะเป็นไม้ผ่าแผงจากตัวหลวงราชเสน่หาได้เป็นไม้ดุดุออกสีน้ำ ม่วงๆนะคะม่วงม่วงน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็โชว์กระดูกใครชอบไม้ฟอร์มแข็งแรงที่มีกระดูกสวยหรือว่าไม้กัดสีก็แนะนำตัวนี้อีกต้นหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูถาดนี้กันมั่งนะคะถาดนี้มีไทยนิยมนี่นะคะมีไทยนิยมสวยๆอย่างนี้นะคะ มีตัว ศิลาเพชรนะคะที่เมื่อวานพาเพื่อนๆไปชมต้นแม่นะคะกระถาง8ที่เป็นหน้าเขียวนะคะก็จะคัดมาได้มีประมาณนี้เนาะมีเพชรพระนครติดด่างนะคะตัวนี้คือเพชรพระนครแล้วก็ติดด่างนะคะเพื่อนๆอ้าวหน้าศิลาหุ้มทองมาอีกแล้วตัวนี้ป้ายเขียวด้วยนะคะหน้าสวยแล้วก็มีด่างด้วยนะคะ ใครจะเลี้ยงศิลาหุ้มทองแนะนำให้เลี้ยงหน้านี้ให้หน่อมาแบบหลากหลายหน้ามากมีราตรีประดับดาวด่างนะคะเขาเรียกอะไรป้ายราตรีประดับดาวป้ายนะคะ แล้วก็ลูกไม้ใบดกนะคะแม่ค้าจำชื่อเขาไม่ได้เนาะ ก็เลยขายในนามนี้เนาะแต่ใบเขาจะดก ทรงใบเขาจะดกแล้วเขาจะเป็นฉัตรเป็นชั้นไล่กันเลยค่ะแล้วก็สีเขาจะออกแนวเหมือนกัดตั้งแต่อ่อนไปจนถึงเข้มเลยตัวนี้นะคะ มี ตัวนี้เป็นกุมภกันนะคะกุมภกันต้นใหญ่หน่อยเนาะแล้วก็มีเจ้าชายเกาะแก้วพิสดารอีกหนึ่งต้นนะคะตัวนี้เป็นกอเลยเขาจะคล้ายๆการกัดสีอ่ะเหมือนกับตัวสุดปรารถนาแต่เขาจะกัดลึกกว่าพื้นใบสีเขียวนะคะแล้วก็มีนางกิรินีนะคะกิรินีต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ จุลาตีคูณนะคะตัวนี้เป็นจุลาตีคูณเนาะแล้วก็มีชาละวันเป็นกอกอเลยค่ะเนี่ยค่ะ กัดสีแล้วด้วยนะคะแต่เป็นกอต้นสูง นี่นะคะ แล้วก็หนุมานอมพับพาไม้หน่อหนึ่งต้นนะคะ แล้วเรามาดูถาดนี้กันมั่งเนาะ มีเหลือด้านนี้อีก2ถาด ต้นแรกนะคะต้นนี้จะเป็นไก่สมพงนะคะเพื่อนๆไก่สมพงแต่ตัวนี้เป็นหน้าเขียวน้ำตาลนะคะขึ้นใบใหม่มาก็จะเป็นกัดสีชมพูด้านหนึ่งเป็นสีเขียวด้านหนึ่งเป็นสีน้ำตาลนะไม้ตัวเนี้ย ฟอร์มใบออกกลมๆหน่อยแล้วก็ทรงเขาจะคล้ายๆกับพวกบางใหญ่นะคะแต่การกัดเขาจะออกชมพูนะคะชมพูน้ำตาลเนาะแล้วก็ถัดมาจะเป็น ไม้เก่านะคะที่ไปเหมือนอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะคล้ายๆกับสักกะนิมิตเนาะแต่มันไม่ใช่สักกะนิมิตมันเป็นไม้เก่าเหมือนตับพวกยักษ์พวกอะไรอย่างเงี้ยแม่ค้าก็จำชื่อไม่ได้นะคะเป็นกอด้วยนะคะ69 บาทนะคะแล้วก็มี หงเหินค่ะหงเหินอันนี้ก็กัดหน้ากัดเม็ดแล้วนะคะฟอร์มสวยเนาะเดี๋ยวนะ แม่ค้าหมุนก่อน เนี่ยค่ะ กัดเม็ดกัดหน้าแล้วนะคะ69 บาท พรพนานะคะมีพรพนาตัวนี้มันเป็นไม้ที่เมื่อวานเราโชว์ไปเนาะแล้วลูกค้าก็ทักเข้ามาถามว่ามันมีต้นแบ่งไหมอันนี้นะคะพรพนาเนาะแล้วก็มีศิลากระหนกนะคะศิลากระหนกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้สีประมาณเดียวกับพวกธาตุบางแก้วค่ะ นี่นะคะมี2ต้นนะคะมี2ต้นอีกต้นนี้จะเป็นไม้หัวนะคะไม้หัวนอกตู้เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นทวีซับแผงนะคะทวีซับแผง ถัดมานะคะตัวนี้เป็น ไม่มั่นใจเลยว่าเป็นอะไรแต่ว่ามันจุดสวยไหมคะเห็นเขามีเสน่ห์จุดเขาสวยไหมคะก็เลยเอามาแบ่งปันนะคะคล้ายๆกันกับ จุฬาตีคูณก็ไม่เชิงบางใหญ่ก็ไม่ใช่นะคะเม็ดละเอียดมากเลยแล้วเม็ดลึกมากเลยตัวนี้เนาะ ต่อมาเป็นตัวนี้ค่ะเป็นสองอุทยานนะคะเป็นสองอุทยานอันนี้ไม้เก่านะคะไม้เก่าให้ดูกระดูกเนาะตัวนี้ผ่าแผงมาได้เป็นใบไทยนะคะสองอุทยานพระพันวษาดำนะคะพระพันวษาดำเนาะแล้วก็จะมีตัวนี้เป็น สังนาลายนะคะตับรามเกียรติ์นะคะมีงามวงวานหนึ่งกระถางนะคะ นี่นะคะงามวงวาน ติดป้ายแล้วนะคะตัวนี้นะติดป้ายแล้ว ไม้กลมพื้นนั้นน้ำตาลนะคะต้นกำเนิดของไม้ดังๆหลายตัวเนาะ งามวงวาน เดี๋ยวมาดูถาดนี้กันบ้างนะคะถาดนี้ก็จะมีตัวนี้เป็น แก้วมังกรนะคะเป็นแก้วมังกรแล้วก็ขึ้นเม็ดแล้วนะคะตัวนี้เนาะมีแก้วมังกรมีไม้หัวนิลเสนนะคะไม้หัวนิลเสนกำปั่นทองนะคะ กำปั่นทองเนาะสวยๆเนาะแล้วก็ ตัวนี้เป็น เงินแสนหน้าเก่านะคะเงินแสนหน้าเดิมเนาะมี นางพิกุลทองสวยๆนะคะนี่นะคะ กัดสวยแข้งครบด้วยนะคะ ขวัญดาวด่างๆนะคะ นี่นะคะ ถัดมาก็จะเป็นเดือนกันยายนนะคะมีเดือนกันยายน มีเรียกทรัพย์นะคะตัวนี้นะคะเรียกทรัพย์ รัตนาธิเบศสวยๆอย่างนี้นะคะกัดหน้าแล้วนะคะโครงสร้างสวยๆอย่างนี้เนาะ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้จะเป็นมหาราชานะคะมหาราชา อมพระพาแผงนะคะเป็นใบยาวอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะกระดูกสวยมากเลยแล้วก็มีตัวเพชรราชาด่างหน่อยๆนะคะ อันนี้ก็69เนาะไม้ราคา69ก็มีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะทั้งหมด7ถาดนะคะ เดี๋ยวไปดูไม้ราคา 79 กันบ้างนะคะ 79 มีทั้งหมด 2 ถาดนี้นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ถาดนี้จะเป็นราคา 100 นะคะ เป็นพวกไม้เหมือนแบบ ป้ายบ้างหายากบ้างเนาะวันนี้ไม้ก็คัดฟอร์มสวยๆมาทั้งนั้นเลยนะคะแม่ค้าคัดเองเลยนะคะมีสีกาญจนาภิเษกนะคะตัวนี้ป้ายจัดเลยนะคะสีกาญจนาภิเษกเนาะตัวนี้ป้ายสวยด้วยนะคะ79 บาทป้ายฮาร์ปก็มีนะคะณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์นะคะ79 บาทนะคะด่างชมพูมาแล้วเนาะ มีสีวิจิตรนะคะไม้โครงสร้างสวยๆอย่างนี้นะคะ ฟอร์มต้นแล้วก็มีโอกาสที่จะป้ายไปเป็นวิจิตรจินดาด้วยนะคะสำหรับไม้79ต้นนี้นะคะ มีหลวงปู่ขาวนะคะเป็นไม้หัวนะคะหลวงปู่ขาวนะคะ ถัดมาก็จะเป็นมณีล้อมเพชรด่างนะคะมณีล้อมเพชรเนาะ นี่นะคะ79 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นณเมืองนนท์หน้าด่างนะคะ ขุนไกลป้ายเต็มๆอย่างนี้นะคะป้ายเต็มใบอย่างนี้เนาะกับสวยๆอย่างนี้นะคะขุนไกลนะคะ79 บาทนะคะ มีตัวนี้เป็นเท้าจันทชนป้ายนะคะตัวนี้ป้ายนะคะ79 บาทนะ มีเพชรเจ็ดสีไม้หัวด่างนะคะด่าง79 บาทนะคะแล้วก็อินทรชิตหน้าทองตัวนี้คือทองจัดๆมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ ให้ดูความทองเลยแต่ใบเขามีตำหนิปลายใบนิดหน่อยนะคะไม้มันน่าจะโดนหนอนโดนอะไรอย่างนี้เนาะเขาอยู่นอกตู้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นตัว เทพอักษรานะคะเนี่ยค่ะ ด่างลายๆนะคะด่างลายๆแล้วก็ดูกาบเขาก่อน ไม้พวกนี้ให้ดูที่กาบนะคะถ้ากาบด่างยังไงก็มาค่ะ ดูค่ะ79 บาทนะคะ มีไม้แยกหน่อนะคะชมพูพานคลองเมืองนะคะใครยังไม่มีรีบจับจองนะ79 บาทมี3หน่อค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นเศรษฐี พันล้านนะคะหน้าเหลืองหน้าเหลืองขาวนะคะ เศรษฐีพันล้าน มีตัวนี้นะคะเป็นลูกไม้เป็นลูกของตัวเพชรราชานะคะเป็นลูกของเพชรราชาพื้นเขาจะเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้นะคะเข้ากับกำปั่นทองซึ่งเนี่ยค่ะหน้าแบบนี้ด่างแบบนี้เลยนะคะด่างเหลืองชมพูแม่ค้าแบ่ง1ต้นนะคะแบ่ง1ต้นฟอร์มสวยแล้วด้วยราคา79 บาทเท่านั้นนะ เดี๋ยวมาดูที่ถาดต่อไปกันนะคะ ถาดนี้นะคะจะเป็นสองจะมีทั้ง ตัวนี้เป็นพบรักนะคะพบรักราคา100 บาทราคา79 บาทพบรักนะคะ มีธาตุบางแก้วหน้าอมม่วงนะคะตัวนี้นะคะ ราคา 79 นะคะ มีโรสต้นใหญ่เลยนะคะ ต้นใหญ่ 100 บาทนะคะโรสเนาะแล้วก็อันนี้เป็นราชินีเงินนะคะราชินีเงิน 79 นะคะ เกาะเกต79 บาทนะคะแล้วก็ไม้แยกหน่อนะคะเท้าหิรันป้าย 79 บาทมีนางลากสดป้ายสวยๆนะคะ79 บาทนะคะ วิมานดินด่างนะคะวิมานดินด่างอย่างนี้นะคะ วิมานดิน ตัวนี้ก็สวยนะคะไม้ใหม่ด้วย100 บาทนะคะวิมานดินเนาะแล้วก็มีมัจฉานุค่ะมัจฉานุตับรามเกียรติ์ใบจะยาวมากนะคะ79นะคะ พรเจ้าสัวหน้าสวยๆอย่างนี้79นะคะสุมาอี้นะคะกัดสีแจ่มๆอย่างนี้79 บาทนะคะแล้วก็ตัวนี้รัศมีเงินนะคะฟอร์มสวยๆแบบนี้79 บาทเนาะถัดมาเป็นไม้100 บาทนะคะ ไม้100 บาทเนาะก็ มีประมาณถาดหนึ่งค่ะ ว้ายเดี๋ยวแม่ค้าให้ดูนะคะ ก็จะมี ร่ำรวยนะคะมีร่ำรวยนะคะป้ายสวยๆฟอร์มดีๆอย่างนี้นะคะ100 บาทเนาะ มี เบญจรงค์น้ำทองฟอร์มกอนะคะฟอร์มกอด่างเหลืองด่างลายขาวนะคะวากิวนะคะตัวนี้เหลืองกว่าที่ลงคลิปที่แล้วนะคะไม้หัวเกาะเกร็ดนะคะไม้หัวเกาะเกร็ดนะคะ1ใบ1หลอดไม้หัว100 บาทเนาะ เทพเทวฤทธิ์นะคะเทพเทวฤทธิ์ไม้ป้ายนะคะไม้ป้าย100 บาทนะคะ บุษลินด่างนะคะให้ดูเลยด่างสวยอย่างนี้นะคะ100 บาทแล้วแม่ค้าแยกหน่อณเมืองนนท์ไว้เป็นณเมืองนนท์หน้าทองที่คราวที่แล้วลูกค้าแย่งกัน100 บาทเนาะมี9ทับหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ100 บาท9ทับนะคะ ถัดมาจะเป็นแตงโมด่างค่ะแตงโมด่างนะคะ100 บาทเนาะแล้วก็มีวังสำราญคือต้นใหญ่มากเพื่อนๆเนี่ยค่ะแล้วด่างจัดทุกใบนะคะต้นใหญ่100 บาทเนาะ เทพอักษราสวยๆอย่างเงี้ยนะคะ100 บาทแล้วก็ตัวนี้มันเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้มีอนาคตเป็นลูกมงคลปฐมนะคะด่างฮาร์ปทุกใบแล้วก็หน่อก็ด่างนะคะเดี๋ยวแม่ค้าให้ดูหน่อเนี่ยค่ะ เป็นฟอร์มกอแล้วนะคะ100 บาทนะคะถัดมาจะเป็น ตัวนี้คือขุนไกลนะคะตัวนี้คือหงดารุณอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ2ต้นแม่ค้าคิด100 เดียวนะคะเพื่อนๆไม้มีประมาณนี้ค่ะวันนี้ใครสนใจนะคะโทรเข้ามาเบอร์โทรบ้านสวนสุวิมล 0964253136 ได้เลยนะคะทักเพจก็ได้บอนสีบ้านสวนสุวิมลหรือว่าสแกน QR code ก็ได้ค่ะเพื่อนๆทางไหนสะดวกก็เลือกเอาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ค้าขออนุญาตจบคลิปเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ